สวัสดีครับ พบกับรายการ UCG TV Ultimate Classic Gamer วันนี้เรามาอยู่กับ อะไรนะ จีกันดั้ม เรามา cast แล้วเนี่ยวันเนี้ย ดูอีก cast ไอ้นี่Mission One ของ Easy นะ เรามา cast กันเล่นๆดูก็ยังไงก็เริ่มไปกันเลยแล้วกันไป ซึ่งกูจะ cast และก็ภาพอย่างเดียวนะฮะ ไม่มีพูด
และสวัสดีครับ ผมเกียร์ครับ <laughs> ซึ่งตัวกระจอกที่สุดในเกมนะฮะ ตัวกระจอกที่สุดในห้องนี้นะฮะ
ยังมีอยู่ก็
แรงนี้แรงนี้
เชลก็
Catapult stand by.
เชลก็พูดได้ไม่ใช่เหรอ
กูอยู่บนสุดไง
ผมหายใจได้
อุ้ยฉัน รู้ ว่า ไม่ใช่บอสมาน่ะ โดน อุ้ยโดน สมาร์ติเฮ้ยสมาร์ติ บึ้ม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  โอ้เกือบบึ้ม เกลียดอะไรเลย
ตายเลย โดนพวกยิบลุม นี่มึงมาแอคเกมอะไรกันแน่เนี่ย
ยังเครียดอะยังเครียดอะแล้ว เออ มึง
โอ้ยเชี่ยโดนลุม
ตายอย่างหมาสัตว์ เออเออเออ
เฮีย
โดนบินนะครับ เลือกตัวที่สองผมว่าตัวแรกยังจัดการไม่ได้เลย
อนุมัติให้โจมตีได้
นี่เปลี่ยนไปแล้วเลย เนื่องจากเปลี่ยนเป็นรูปไม่ได้นะฮะเพราะว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นปัญหาของระบบนะ ที่บอสผมจะอันตีทีนึงเนี่ย ตาย เดินหลบไปไว้ เฮ้ยขวามาแล้ว ตัวจบไหมตัวจบ เราเล่นกันกี่นาทีเนี่ย2 นาทีจบ
เอาเฮียกูโดนอีกไอ้เหี้ยเก้ แหวกอยู่นะเนี่ย
เครียดเครียดเครียด เครียดเครียด
เพื่อเป็น
โดน จบ จบแล้วที
ทำได้ดีมากเลยครับ
แค่นี้นะครับวันนี้สาระมีอยู่แค่นี้ไอ้ห่า2 นาทีจบนะ cast ไม่มีอะไรมากฮะเดี๋ยวรอคนเยอะกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมา cast ใหม่อีกรอบหนึ่ง cast เป็น mission 2แล้วกันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ